บวงสรวงทวยเทพเทวดาทุกพระองค์
สวัสดีค่ะช่องพลายทองเงินนะคะ
โอ้สง่างามมากนะครับ
วันนี้นะคะจะพามาชม
มีทั้งบ้านมักพริก
ความสามารถของพี่ช้างนะคะในการว่ายน้ำนะคะ
มีทั้ง รวมโอ้หลายบ้านผมบรรยายไม่ถูกหรอกครับ
งานแข่งขัน
ต้องให้นายกเทศมนตรีเป็นคนพูดถึงจะถูก
ประเพณีนะคะ ประเพณีแข่งขันเรือยาวนะคะ ก็จะมีช้างว่ายน้ำด้วยนะคะ
ไปก่อนกูยำบ่ลงมันคือปีน่ะมันเรียนใส่
ก็จะมี ฝั่งละสองเชือกนะคะ
มันเรียนใส่คน
พ่อใหญ่ก็มาเป็นกองเชียร์นะคะ
เรือ
ตอนนี้
ภูผาลงไปแล้วนะคะ
พ่อพญาคชสารร้อนอยากอาบน้ำว่าอย่างนั้น
ช้างว่ายน้ำนี่จะมีสี่เชือกนะคะ
ขออนุญาตลองของกันนะครับโอ้ปีนี้น้ำเชี่ยวพ่อผู้ใหญ่เหมาก็บอกทีมงานนะครับเอาแบบสะดวกสะดวกนะครับเอาชอบแบบส่วนอาบองค์ไหนชอบก็เอาองค์นั้นแหละลง
ฝั่ง บุรีรัมย์สองเชือกนะคะฝั่งสุรินทร์สองเชือกนะคะ บุรีรัมย์จะเป็นเสื้อสีน้ำเงินนะคะส่วน สุรินทร์ก็สีสีเหลืองนะคะ
เพื่อเป็นการโชว์ให้คนทั้งประเทศ
ควานก็จะใส่เสื้อชูชีพนะคะ
โชว์ให้คนทั้งโลกเห็นว่า
ส่วนน้องช้างก็
อำเภอเสาะตึกจังหวัดเสาะกาวเนี่ยมีอะไรดีๆเยอะ
มีความสามารถพิเศษนะคะที่ลอยน้ำนะคะ
นะครับมีอะไรดีๆเยอะ โอ้เอาตบมือให้พ่อพญาคชสารและทีมงานหน่อยขอรับ
ที่ถ่ายให้ชมนี่ ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์แต่อย่างใดนะคะ
ฝั่งนี้ก็จะโชว์ละ
น้องช้างมีความสามารถในการว่ายน้ำนะคะ
ลูกๆโรงเรียนสตึกมัธยมก็เริ่มทยอยเดินทางมาถึงนะอ่านั่งเล่นก่อนนะลูกนะ
ตอนนี้ภูผานะคะ
ขอบคุณลูกขอบใจลูก
ภูผานำริ้วไปแล้วนะคะกับควานเม่นนะคะ
มาช่วยกันในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะจ๊ะ
ไปแล้วค่ะลอยริ้วไปเลยนะคะ โอ้ ลอยลอยมาเกรงใจควานเลยนะคะภูผา
ท่านว่าที่ผอ. มัธยมผอ. ชัชเทพบรรจุหรือยัง ย้ายหรือยัง ให้คำสั่งอยู่
ชัยมงคลนะคะก็ตามภูผาไปติดๆนะคะ <laughs> ซีดอขุนเงินก็ ไม่ลอยนะคะ ภูผาไปแล้วนะคะภูผา ภูผาไปคนเดียวเลยนะคะ นู่น ก็ทั้งเล่นทั้งลอยน้ำนะคะ ส่วนพ่อใหญ่ของเรานะคะก็มาเป็นกองเชียร์นะคะ
นะครับ
ค่ะก็กำลังจัดเตรียมขบวนเรือนะคะ
บอกให้หยุดครับ
จัดขบวนเรือนะคะ
เอาเรือแจวมาแล้วครับเรือแจวขยับเข้ามาเลยครับขยับเข้ามาให้ใกล้ มณฑลพิธีให้มากที่สุดนะครับ น้ำแรงครับปีนี้ เออลำสีขาวก็ไปอยู่ช่วงน้ำแรงพอดีเนาะ เอาละครับเริ่มเริ่มเริ่มนำเรือขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มนำเรือขึ้นมาแล้วครับ โอ้ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ทราบว่าขณะนี้หลายท่านได้ทำการไลฟ์สด
ส่วนพ่อพลายนะคะก็จะยืนเท่ๆนะคะ
บรรยากาศของการบวงสรวงนะครับเจ้าพ่อวังกรูดนะครับณงานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ในปีนี้คลาคล่ำไปด้วยพี่น้องชาวเรือพี่น้องท่านผู้ชมและผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ท่านมาชมมาเป็นกำลังใจอย่างมากมายนะครับเอาเรือแจวเริ่มลอยเข้ามาแล้วครับ มาให้หมดเลยนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ กำลังนะคะพิธีกำลังจะเริ่มนะคะพิธีบวงสรวงพระแม่คงคานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น
พี่น้องชาวเรือครับบัดนี้ กระผมสสรังสิกรที่มาตารกะ จะนำพาพี่น้องสู่พิธีบวงสรวง ขณะที่ผมกล่าวพิธีบวงสรวงนั้นพี่น้องชาวเรือ ไม่ต้องกล่าวตามครับตั้งจิตอธิษฐานให้นิ่งจนกว่าชื่อเรือของท่านจะปรากฏใน คำกล่าวครับ นิ่งนะครับ อุกาสะ ข้าพเจ้า ขอกล่าวประกาศ อัญเชิญทวยเทพเทวราชผู้ทรงฤทธิ์ สถิตในอมรแมน แดนสวรรค์ ทุก แห่งห้อง ช่องชั้นสักคาลัย เทพเจ้าเหล่าใด ทรงศักดาเดช ในบนทน เบื้องบน เวหานภากาศ ทั่วทุกแหล่ง โลกธาตุ ในจักรวาล มีเทพเทวัน อันเรืองฤทธิ์ มีเจ้าพ่อวังกรูด ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตณ สถานแห่งนี้ ครั้งนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้จัดพิธี แข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงถ้วยพระราชทาน เพื่อถวายถวยเทพ เทวดา ทุกพระองค์ พร้อมทั้ง ถวายเจ้าพ่อวังกรูด ผู้ดูแลปกปักรักษา พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ชาวอำเภอสตึก ชาวอำเภอแคนดง ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญ เจ้าพ่อวังกรูด พร้อมทวยเทพเทวดา ทุกพระองค์ โปรดได้รับ เครื่องสังเวยบูชา ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายในครั้งนี้ อันหนึ่ง ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีจิตเลื่อมใสและศรัทธา
ช้างของเรานะคะ เก่งมากเลยนะคะ
บัดนี้ พิธีบวงสรวงทวยเทพดาได้เสร็จสิ้นแล้วขอเสียง ไทยยกจากพี่น้องชาว ไทย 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 เพื่อถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โปรดเปล่งคำว่าส ทรงพระเจริญพร้อมกันดังๆสามครั้งทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
ก็เมื่อกี้นะคะก็จะมีการจุดพลุนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะพิธีบวงสรวงนะคะพระแม่คงคานะคะ พอมหาทองคำนะคะก็ยัง
ครับให้
อยากโชว์สเต็ปอยู่นะคะ
ให้พ่อโคจสารเดินก่อนถูกต้องแล้วครับแล้วลูกๆนักเรียนค่อยขยับ ครับฝากคุณครูด้วยนะครับด้วยความรัก
ก็พลายหนุ่มเสกนะคะ ก็จะโชว์ด้วยนะคะ อันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับนะคะ พรุ่งนี้ค่ะก็จะเป็นการเดินพาเหรดนะคะพรุ่งนี้นะคะ เชิญชวนมาเที่ยว ประเพณีแข่งเรือยาวนะคะที่อำเภอสตึกนะคะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินทางกลับนะคะก็ต้องขยับรถพ่อใหญ่ใหม่ก่อนนะคะ พ่อใหญ่ก็รออยู่นะคะ พรุ่งนี้ก็จะมาเดินพาเหรดนะคะพรุ่งนี้ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ